สวัสดีครับชาวบ้านสเกมท่านของผม gongza นะครับนี่ขณะในเกม Bloodhunt นะครับที่จริงมันมีชื่อเกมเต็มแหละแวมไพร์สักอย่างหนึ่งแต่ผมเรียก Bloodhunt เฉยๆก็พอนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นฟรีใน Steam ตอนนี้นะครับซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงตัวละครในเกมนะครับซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมีตัวหลายตัวละครให้เล่นนะครับแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงตัวละครตัวนี้นะครับผม Prowler นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมได้ลองเล่นมานะครับตอนนั้นเล่นเกมแรกไปก็สนุกมากนะครับก็ในส่วนของ skill ของตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ skill แรกก็คือเป็น skill ในการหนีนะครับก็คือสามารถ warp เป็นการหายตัวนะครับไปตามจุดได้นะครับ ก็สามารถเอาไว้หนีได้สามารถเอาไว้ต่อสู้ได้แล้วก็ในส่วนของ skill ติดตัว จะเป็น skill ที่เมื่อ เราตามล่าศัตรูที่แบบเลือดน้อยๆอะไรอย่างนี้หรือว่ากำลังหนีเราอย่างเงี้ยครับเราก็จะมองเห็นเป็นสีแดงๆเลย ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่เอาไว้ตามล่าคนได้ดีครับและในส่วนของ skill อีกหนึ่ง skill ครับเป็น skill ที่เมื่อใช้ไปแล้วถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับก็จะสแกนให้เห็นศัตรูนะเป็นครั้งคราวนะก็ถือเป็นหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับเรียกว่ามีประโยชน์เกือบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นตามฆ่าหรือว่า skill ในการสแกนศัตรูหรือว่า skill หนีก็มีนะครับซึ่งผมก็ได้เล่นมาแล้วนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าสนุกมันแค่ไหนนะครับเกมนี้ดูเดือดครับผมบอกเลย มาแล้ว เกิดแล้วจ้าโห
รอทีมอื่นเปล่า
เปิดเข้า ไอ้นี่เลยไหมเนี่ย High Tier Loot เนี่ยมันตรงคือตรงไหนวะ มันคือ
เฮ้ยคาตานะ เอาดิวะ
อ๋อมีคนมีคนกินคนแล้วโดนโดนตรวจเจอแล้ว มันคือตรงไหนอะ High Tier Loot เนี่ยเปิดเข้าไปยังไงอะหูของเยอะมากแล้วเข้าไปไงอะ
หาทางเข้าพี่
มันมีทางเข้าอยู่
อ๋อเห็นละ อุ้ยทำไมท่ากินกูน่ากลัวจังวะไอตัวเล็กไอตัวผอมๆอะ
ได้กระโดด <laughs> ขึ้นคอ
มันกระโดดขี่คอเลยอะโอ้น่ากลัวเลย
เขาเรียกว่าผีดิบโดยธรรมชาติ
ไหนอะ ประตูทางเข้าอยู่ไหนวะ
เราต้องเอ้ยนี่ไงพี่อยู่น่าจะอยู่ฝั่งนี้ป่ะ
ไม่รู้ ข้างในของโคตรเยอะแต่เข้ายังไงดีวะ
อ๋อเดี๋ยว เนี่ยผมว่าผมเจอแล้ว นี่ไงเจอ
อ๋อต้องเข้าข้างหน้าเลยเหรอ
ได้ประตูหน้า ย่า ชี้พี่กี่เราก็อะไรพี่อะไรพี่เล้งเอง
เอ้า
มีคนมีคนอยู่ข้างหลังนะ อยู่ตรงไอ้นั่นอ่ะ
What
ซื้อเกตแล้วใกล้ พี่ข้างหน้ามีคนนะ
เก็บเกาะเก็บเกาะนึงเก็บเกาะนึง ได้แล้วก่อนละใส่เกาะนึง ฮึบ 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 โอเคได้เกาะละ เฮ้ยลูกซองม่วงว่ะ
ผมวางระเบิด วางระเบิดไปรอบๆแล้วเอาใครเข้ามา
ข้างบนมีเกาะข้างบนมีเกาะ
ผมหาปืนใหม่
ทอมมี่ทอมมี่
ใครไป ใครไปเล่นรถตำรวจวะ
ไม่ไม่ไม่เปิด
sniper sniper อุ้ยมีคนยิงมีคนยิง
อุ้ยอุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน
เราด้วยเราด้วย
สแกนแล้วสแกนแล้วเห็นยังเห็นยัง
เจอลูกโม่มึงเจอลูกโม่
โอ้มันต้องปลอดอย่างนี้เลยเว้ย
ใช่
ใช่
ล้มปะ
ไปล้มพี่ก้องพี่เกาะตรงนี้ พี่กายก็ได้พี่กายไป
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนมาก่อน ก็มาดิเพื่อนอืมเออเออตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วเออ
ห้าวกับพี่กูเหรอ
เออลูกซองอัดไปแล้ว
เอ้านี่คนนี่หว่า
เชี่ยใครยิงกูวะ
เออล้มล้มล้ม
คนมีตัวหนึ่งนะระวังกันนะ ในนะ
ได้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  ลองหนหนีอยู่ลองหนหนีอยู่ หิวหนึ่งหิวหนึ่ง
โอ้โหลูกซองเรียบร้อยหวานละลาก่อนนะครับ
บ้าเอ้ย
โอ้โหลูกซองอัดหัว
รอแป๊บรอแป๊บขอฮีนก่อน
ขึ้นบนขึ้นบน
เสียงเหมือนสวดมนต์อะไรสักอย่าง
ใช้พลังจิตใช้พลังจิต มันอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้วอยู่นั่น
เนี่ย ล้ม
เอาดิลูกโม่
กูยิงตั้งนาน <laughs> กูปัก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 เด้อ
หักคอดูดเลือดแดกแม่ง
แน่นอน
ศพผมมีเกาะเต็มอ่ะ เก็บไปไหม
เก็บมาแล้วกี้กำลังใส่อยู่เนี่ย เอากรอบไปกัน
เออผมแห้งก่อนเพื่อน
เออ สามหนีไม่ทันไงเฮ้ยตัวนี้ก็เล่นได้อยู่เล่นไม่ยากอะไรขนาดนั้น
ป่านี้ไม่ทันแล้วเข้าหน้าเลือด แห้งเลย
อุ้ยซ้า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 ยหู โคตรแรง
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น
เห็นละ
ปะปฏิกะเกิดอมตะ
โอ้โห
อือหือสไน
โอ้ติดอะไรเนี่ยโอ้ ตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละ
มันยิงอะไรอย่างแรง
มาดิเพื่อน ไม่มีมุมยิงเลยวะ เออ
มันมันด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 ัน โดนไม่
โดนโดน
โดนเข้าเนื้อเลย
อ้าวกูติดอ่ะโอ้ ตัวแม่งชอบโดดแม่งชอบชอบโดดแล้วแม่งแบบเด้งอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ เกาะ ใส่เกาะแป๊บ
ที่หลังก็มี
เล่นยากจังวะตรงนี้
นั่นนั่นขวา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 พี่นู่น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 ซ้ายซ้ายซ้ายน่ะเห็นไหมน่ะอยู่บนหลังคา
ไหนวะ
พี่ขวา ขวาอยู่อยู่ตรงตึกสีเอ่อเออนั่นนั่น
นี่เหรอ
ตึกทรงคล้ายๆโบสถ์อ่ะเออดูนู่นเออ มันอยู่หลังโบสถ์
<laughs> ยังไม่เห็นเลย
ผมเห็นเป็นคนวิ่งเลย เต็มเลย น่าจะออกซ้ายไปนู่นแหละ
โอ้ นู่นนู่นข้างหน้าแล้ววะ นู่นนู่น
เอ้ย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 ตำรวจตำรวจตำรวจยิงคนเอ้ยตำรวจยิง
นู่น เออตำรวจมีคนตำรวจมีคนตำรวจนี่อยู่ข้างบนนี่
ไอ้นี่
ข้างบน
เฮ้ยพี่ออกซ้ายป่ะ นั่นซ้ายซ้ายอยู่อยู่บนหลังคา บนหลังคาซ้ายมือ
นู่นนู่นนี่ นี่มีคนละตี้กันคนละตี้กัน
ดาว
ล้มว่ะกูโง่
โอพีสุดแล้วเกมเนี้ย
โอ้วิ่งกระตุกอีกแล้วกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป มันกระชุบอยู่ปะวะ
ใช้อะไรวะ
ก่อแตกก่อแตกตัวนึง มันกำลังมาชุบเสร็จแล้วชุบก็เสร็จแล้ว
ดาว
ไปไหนวะไปไหนตัว
พี่สแกนรอบๆไหมสแกนรอบๆไหม
หลัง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 
สแกนแล้วสแกนแล้ว
ตรงนี้มีตรงนี้มีตัวนึง
สวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแฟดมันแฟดโอ๊ยโอ๊ย จุก
ไม่รู้ skill เพื่อนหรือ skill ใครนะ
นู่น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  เออกูไม่รู้กูยิงก่อนเลยเอาเพื่อนกูนี่หว่า
พี่กองยิงตามพี่กายเมื่อกี้
ยิงตามไปกันเลยพี่
เอาพี่กัน
ตามไปก่อนแล้วกัน
นู่นนู่นนู่นโดนตะปอน เฮ้ยหลัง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 
หลังหลังหลัง
เห็นแล้ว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 
ติดตึก
ตัวนี้ตัวหนึ่ง ข้างบนมีนะข้างบนมีนะ
โอเคเล่นไหนดี
สแกนแล้ว
เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นโดนสไนยิงเข้าหัวตายไปแล้ว
ไหนแล้ววะ
ข้างล่างเนี่ย
อู้ยิงกันล้มเดือดดานมาก
มันมันโดนมันโดนสไนอ่ะชอบตัว
กล้องหลังกล้องหลังมึงเลยอะ
ตาย
ติดตีน ตีน
ไม่โดนเลยครับ
พี่อย่าล่วงพี่อย่าล่วงไม่พี่ต้อง
เอา โอ้ยไม่
ล้ม
โกเคนเกต
พี่นั่งนิ่งๆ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 เออนั่งนิ่ง
ว้ายนั่งนิ่งก็ไม่น่ารอดล่ะครับ โอ้
เออไปแล้ว
ยอย่าแม่นเอือ
จะลงแล้วเหือ
คานมาคานมาคานมา
คานอยู่
ตำรวจไม่วิ่งใส่เลยโอ้โห
หนีเลยหนีเลยหนีไปก่อนเลย
เฮ้ยพี่หลัง
มันไม่ยิงคนล้มมันไม่ยิงคนล้มมันไม่ยิงคนล้ม
แต่มันเดินตามคน
หนีไปเลย <laughs> ตำรวจแม่ง
ตำรวจโคตรนักเลงเลยอะ
มึงทำหน้าที่ดีเกินไปเพื่อน
เออตำรวจตายแล้ว
เออ
อ่าได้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 ตรงนี้ด้วยตรงนี้ได้
แม่งเอ้ย
ข้างบนมีปะน่ะ
มึงไปมึงไปเจอไอ้โคเคนเกตอะ
แม่งโดดลงไปสู้กับมันแม่งโค้ดแอนเกตลุยเลยมีเกาะปะ
โคเคนเก
มีเกาะปะ
ตไม่มีเลยจ้า
โยนก่อนแล้วโยนก่อนแล้วโยนก่อนแล้ว
นี่ยังไง
มันยิงใครวะ ข้างบนปะ
ไม่ยิงพวกพี่เลย
กูขึ้นละขึ้นละขึ้นละ โอเค ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีเราที่ยิงกันน่ะ
นี่นี่เลือดเลือดเลือด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตำรวจยิง เพิ่งใส่เกราะเสร็จเองนะฮัลโหลตำรวจ เกรงใจกันบ้างดิ
ไปแล้ววะ
ทำไมได้ยินเสียงข้างๆพี่วะ
เออเสียงเหมือนอยู่ด้านนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
โอ้ยังไงวะ
ข้อขวาขวาขวา
จะล้มจะล้มจะล้ม
ดาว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 
โอเค
กล้องตัวนี้เล็ง
ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันมันอยู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ยเรียกข้างล่างกันเต็มเลย
กลางอากาศมันสโลว์ได้นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลืมไปลืมสแกนลืมไปมีสแกนโทษที ยังไงเห็นยัง จะล้มจะล้มจะล้มแล้วนัดเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บมันลอดตึกไปแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
นี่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 
เกลียดการปีนตึก
นี่นี่
ไปนี่ละไปนี่ละ
ออมเหี้ยจุกเป็นออกเทน เอเปกเลยสัส ดาวสวย
ล้มล้มล้ม
เอาเลยเอาเลย
ขอหน่อยแล้วกัน
คือไม่ได้กินคนเลย
เออ เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยกัน
ไอ้คาตานะคาตานะ
ไม่ได้กินคนเลยเกมนี้ กินไปคนเดียวเอง
กินได้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามี
กินได้นะ
ข้างหน้ามีนี่มีคนวิ่งมีคนวิ่งหนี
เอก
ซองนี้นะพี่ก้องเบากว่าซอง
เฮ้ยก็แรงอยู่ขอแต่ขอให้ยิงโดนอ่ะบ่ากูยิงไม่โดนเนี่ยมันเลยเบา
สองลูก
เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนู้น
เต็มเลยโดนสปอตแล้วด้วย ยิง
เออไปเลยไปเลย
เอ๊ะ
น่าจะยังฮิวกันอยู่
เดี๋ยว ทำไมรู้สึกว่ากลับมาที่เดิม
นู่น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  สแกนแล้วจ้า
ในในเล่น
ล้มล้มล้ม
ตัวขวาจะแตกละ
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่งตัวขวาล้มไปแล้ว
โอ้จะแตกจะแตกคู่ ไอตัวนั้นจะตายไอ้ข้างบนน่ะ น่าจะเหลือสามสิบ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น มันจะมาชุบเพื่อนมันอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
อ้าวชุบเหรอ เออเรียบร้อยแห้ง
ล้มล้มหมดล้มหมด
คาตานะเอาดิ
แห้งแห้งหมดแห้งหมด
แห้งแห้งแห้ง
โอเค
มันไม่ดูดของแบบเกมอื่นบ้างวะเย้
ดูดยากอ่ะบอกเลยเกมนี้มันดูด
ต้องมานั่งเล็งอะโอ้
เกมนี้มันดูดโคตรยากเลยจริง
พี่ระวังนะเหมือนได้ยินเสียงว่ะ
โอเค ได้ได้ได้เฮ้ยสแกนอยู่สแกนอยู่ สแกนข้างไหนเฮ้ยได้ได้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ขวา ขวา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 
ข้างหน้า
ข้างหน้าเลย
นี่
เอ้าอะไรวะเพื่อนขวาขวา
แตกแห้ง
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
เอาตัวนี้ก่อนเนี่ย
ไปไปไป
หนึ่งนะเพื่อนนะ
<laughs> เอาละ พี่โดนข้าง
ดาว
สวย
ยิงก่อน
ดาวดาวดาว
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วสวยสวย
อันนี้แค่
เฮ้ยกล้องเหลือสองสองว่ะ
เหรอโอเคโอเค
มันเหลือสี่คนอ่ะ
หิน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 
ได้ได้กำลังใส่เกาะอยู่นึง สู้สิครับ อย่าไปยอมแพ้มัน
เหลือง
กำลังขึ้นบนกำลังขึ้นบน
กล้องต้องเปิดจุดมันไม่ได้
ได้ได้ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ตกใจเสียงเพื่อนนั่นดิ
เพื่อนเพื่อน พี่กัน กันเขาใช้ skill
โอเค
ฟังเสียงช่วยพี่ก้อง
วงไปไหนดีกว่าบนไปซ้ายหรือขวาเราเฮ้ยข้างหน้าเราอะ
หน้าเรา
เฮ้ยมีคนโดนเปิดจุดเห็นปะในแมป นู่นเลย
ก็อยู่ตรงนั้นแหละสองตัว
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราได้เปรียบ บ้านเราบ้านเรา
หืมหืมหืม ทำไม
อยู่ไกลจังวะ
นั่นแหละสิ
โอ้ย
แม่รอรอ
ไม่ไม่ไม่ควรลงไม่ควรลงคน
รอดีกว่า
คนอยู่ข้างบนครับ
ทำไมเอ้ยมันล้มเหรอ มันชุบมันชุบอะไรมันทำอะไร
เฮ้ยมันมันมันมีต้องหกมันมีต้องหกคนเลยนะแปลว่าต้องมีตีเต็มตีนึงดิ
แสดงว่ามันตอนแรกมันเมื่อกี้มาสี่เจอแล้ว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 
นี่ไงแล้วแล้วแล้ว น่ะแปลว่านั้นตีเต็มแล้วก็เหลือตัวหนึ่งที่แบบเนียน
สามตัวเนี่ยหนึ่งสองสามวิ่งอยู่เนี่ยกลางถนนเลยเนี่ย
ใช่มันก็ต้องมีตัวหนึ่งเนียนต้องมีตัวหนึ่งเนียนเว้ยอย่าเพิ่งใจเย็นต้องมีตัวหนึ่งเนียน
โหอยากจะแบบโบ๊ะหัว
นั่นไงยิงกันแล้ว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  ปล่อยแล้วนะปล่อยมันปล่อยอันนี้ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะทำไมมัน
อ๋ออยู่ข้างบนไอ้ตีนั้นอยู่ข้างบนตัวนึงอ่ะ
ไว้พี่กันเอาเอาตัวขวาก่อนนะพี่กันนะ
ก่อแตกก่อ
ตัวขวา
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ก็เอาไอ้ตัว
ล้มล้มล้ม
สวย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 
มีตัวปืนพกกับเพื่อน
แห้งแล้วนะแห้งแล้วเหลือเหลือตัวบนกับข้างล่าง
ติดอะไรวะเนี่ยเออ โยนนกโยนนกไปโยนนกไป ขอยาวหนึ่งนะ
เจ็บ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 ถอยถอยฝั่งนู้นถอยยาว
จะล้มจะล้มตัวหนึ่ง
ใจเย็นเพื่อนตามไม่ทัน
ล้มล้มล้มโอ๊ย
มันอยู่ข้างบนมันฟรี
ตัวไหนตัวไหน
sniper ยิงมา
ข้างบนมันฟรี
ตัวนี้สองนี่ตรงนี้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 มันกำลังชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ เอาเลยเอาเลย สวย
สวย
sniper sniper
แป๊บนึง
จะชุบป่ะจะชุบป่ะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ได้อยู่ได้อยู่
ทันอยู่ทันอยู่
มันกว่าจะลงมา
นะ พี่ก้อง spot ตัวเองไหม spot แถวเนี้ย spot ข้างๆอ๋อไม่ต้องก็ได้
มันอยากวัดมันอยากวัด
สปอร์ตแล้ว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 
วัดวัดเดี๋ยวมันไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
ได้ได้ได้สักครู่ขอเวลาสักครู่
เย็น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 
โอเคโอเคโอเคครับนึง
คือมันมันขึ้นไปเราเราขึ้นไปเราเสียเปรียบมันเผื่อมันโดนตัวไหน
เหลือตัวเดียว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 ละ อ้าวทำไมชอบกระโดดติดอย่างนี้วะ
เล็ง ตัวล่องหน
สแกน
ตัวล่องหนเนี่ยนะ
เจอแล้วอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยมันล่องลงแล้วนะแป๊บนึงนะกำลังขึ้นไป
ข้างล่างข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่หน้าอยู่หน้า
นิ่ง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 
เห็นแล้วแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่เห็น
ว่าไงเพื่อน เออ
มันไม่เห็น
อ่าสุดยอด
คาน มันคานต่อหน้าพี่กันเลย
<laughs> ไง ที่เราโหดอีกแล้วที่เราเคยจบแบบชนะแบบพร้อมกันทุกคนไหมครับ
ไม่เคย
มีแต่
โอเคผมวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับใครที่อยากดูตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับก็มีหลายตัวครับที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับก็คอมเมนต์มาได้ครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ